สวัสดีครับผม สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านครับผม พบพ้อกับผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายคือเก่าครับ นี่ก็ได้ออกมาต่อนกครับผม มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผม นี่เอาขึ้นไว้ต้นนี้ครับผม มาหมายใหม่ครับผม มาลองหมายใหม่เบิ่งครับ มาฮอดก็เห็นนกป่าหลายอยู่ครับผม บ่รู้ว่าสิเข้าร่วมบ่ครับผม รอลุ้นเบิ่งครับ เอาบักเฒ่ามาคือเก่าครับผม เบิ่งว่ามื้อนี้สิมีแต้มบ่ครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นี่ครับพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีนกป่าบินเข้าร่วมบ่ครับผม ติดตามรับชมครับผม เอาครับพี่น้อง ต่อได้สักพักแล้วครับผม ปีท้ายเลยครับผม มีนกเสียงกลางๆ ฮ้องๆ คู่อ่าง มีนกคู่อ่างคำหนึ่งครับพี่น้อง เข้าใกล้บักเฒ่าแล้วครับ โอ้ คู่ดีเลยครับนกตัวนี้ ป๊าด สุดยอดเลย มีอ่างคำหนึ่งครับพี่น้อง นกป่าตัวนี้ มีคารมครับ มีคารมหน่อยๆ ครับ เอา ลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิเป็นจั่งใดครับผม โอ้ นกป่านี่มีแต่ของดีเลยครับพี่น้อง หลิวตันครับ มีหลิวตันตัวหนึ่งครับ โยนไปแล้วก็เรียกไปครับ หลิวตันอยู่ข้างหลังผมครับ คู่อ่างก็มี หลิวตันก็มีครับ โอ้ นกป่านี่ครับ มีแต่ของดีนะครับผม เบิ่งว่าบักเฒ่าสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้ สิหมานบ่ครับ เอาละครับ มีนกเข้าร่วมบักเฒ่าแล้วครับผม เฒ่าคู่ครับ ลุ้นครับ ผมว่าอ่างตัวนั้นแน่นอนครับ อ่างคำหนึ่งครับ เป็นอ่างหลงครับพี่น้อง มันเหยียบเหรอพี่น้อง นี่เสียงตับมาหนึ่งไหม อู้ ผมว่าเหยียบแล้วครับพี่น้อง ครับ เฒ่าคู่เหยียบแล้วครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ แต่ว่าหลิวตันยังอยู่ครับพี่น้อง หลิวตันขันอยู่ทางคุณ โอ้ เขาเร็ว เหยียบเร็วเลยวะ หลิวตันขันอยู่หม่องนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปตามเอาหลิวตันครับ ไปเบิ่ง ไปลุ้นนำกันครับ ผมว่าเหยียบแล้วล่ะครับพี่น้อง ยินเสียงคันฟาดเพนียดครับ เอา นี่เตรียมถุงไปแล้วครับ นี่หลิวตันขันอยู่นี่ครับ นี่หลิวตันขันอยู่นี่ โอ้ คือสิเหยียบเร็วแต่ว่าคู่บาทเดียวเลยพี่น้อง เหยียบอีหลีครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ โอ้โห บักเฒ่า ขันบ่โดนครับพี่น้อง เบิ่ง เนี่ย ขนแตกสะเลยครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมเอาตัวลงมาให้เบิ่งครับ ควานเศร้าครับผม หมานแล้วครับ เอา หมานแล้วครับผม โอ้ เหยียบเร็วครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง ตัวใหญ่ มาเร็วเกมเร็วครับผม เอา มาแล้วครับผม แต้มแรก แต่เช้าเลยครับผม เดี๋ยวไปปลดนกนำกันครับ นี่ครับ ลวดลายของเขาครับ โอ้ มาเร็วเกมเร็วเลยครับผม ตัวนี้ เขามาคู่บาดเดียวเลยครับ โดดปั๊บโดดครับผม โอ้ย เพนียดหลังนี้ไหม เทนหลังนี้ครับ สุดยอดครับ ปราบนกป่าครับผม ปราบนกลูครับ นี่ ยาวๆ ครับผม เอา มาแล้วครับผม คอนเซา บักเฒ่าคือเก่าครับ แต้มที่ 14 ของเขาครับผม นี่ตัวนี้ แต้มที่ 14 ครับ เดี๋ยวตามหลิวตันครับพี่น้อง อยู่ข้างๆ นี่นะครับผม ขออนุญาตปลดนกก่อนครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมได้ย้ายหมายมาใหม่ครับ ย้ายมาอีกหมายหนึ่งครับผม พอดีว่าทีมงานโทรมาหาว่าซั่น ก็เลยย้ายมาครับ เอาบักเฒ่าขึ้นแล้วครับผม เฒ่าน่าสิเห็นนกป่าครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วก็คู่แล้วครับผม แต่ว่าผมบ่ได้ยินเสียงนกป่าครับ รู้สึกว่าทีมงานสิมีแต้มนะครับผม เดี๋ยวลุ้นเบิ่งบักเฒ่ากันครับ เห็นคู่ไปแล้วครับเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่านกป่าบ่ได้ยินเสียงครับผม ตอนเขามาต่ออยู่นี่ได้ยินเสียงกาง เสียงกางลงครับผม คู่อ่างครับผม เรียกคู่ใส่กันอยู่ครับ ก็เลยย่างเข้ามาใส่ คู่แล้วก็เงียบครับพี่น้องเขา เอา ตามลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิเก็บแต้มสองได้บ่ครับผม ครับพี่น้อง โอ้ นกติดตอนใดครับพี่น้อง ผมบ่รู้คือกัน มันเลยโยนเสยไหมครับ โอ้ย เบิ่งนะ ดิ้นทับๆ เลยครับ ย่างมาว่าสิเก็บนกเมือครับ ผมเลยงงเลยว่ามันติดตอนใด มันมีช่วงจังหวะหนึ่งครับที่มันคู่ครับ มันคู่แล้วมันก็เงียบไปครับ เอา เดี๋ยวผมเอาตัวลงมาให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ แต้มที่สองครับพี่น้อง งงเลยครับ ติดตอนใดครับพี่น้องเนี่ย บินพับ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 เลย เอา เดี๋ยวปลดนกแล้วกันครับ แต้มที่สองครับผม เนาะ ถึงรถแล้วครับผม โอ้ บ่รู้ว่าเสียงใดเลยครับ มันติดตอนใดครับ ผมก็บ่รู้คือกันครับ เอา ถือว่ามานะครับผม แต้มที่สองครับ บักเฒ่าจัดแต้มสองครับ ย้ายหมายมาครับผม หาทีมงาน ป๊อดแข่งไหมพี่น้อง ใหญ่ครับ ป๊อดแข่งไหม ว่ามันแข่งพิราบครับ ปาดโธ่พี่น้องมึง พูดนะ ป๊อดตีนใหญ่ครับ ครับพี่น้อง นกป่านี่ โอ้ สุดยอด เอา มานะครับผม แต้มที่สอง เขาจัดให้นะครับผม ขออนุญาตปลดนกครับ อ่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ย้ายมาเป็นหมายที่สามแล้วครับผม เอา ลองเบิ่งอีกจักหมายครับผม หมายนี้ คันจั่งใดก็บ่คือก็สิได้เมือแล้วครับผม เคิ่งมื้อครับมื้อนี้ ว่าสิเล่นจักเคิ่งมื้อครับ ฮอดเที่ยงนี่แหละครับผม นี่ เอา รอลุ้นครับพี่น้อง ผมใส่อยู่ ตอนนี้บักเฒ่ายังบ่ได้ขันอยู่ครับ ใส่สิอิ่มเขาครับพี่น้อง เอา ตามลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าหมายที่สามสิเป็นจั่งใดครับผม ครับผมพี่น้อง สรุปคลิปครับผมมื้อนี้ ผมกับบักเฒ่าก็สิได้เดินทางกลับแล้วครับผม มื้อนี้บักเฒ่าผมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ จัดมาสองแต้มครับผม กับปลาแบบเหนียวๆ นะครับผมเนาะ เป็นปลาค่อนข้างแบบเซียนนกหลายนะครับผม เข้าออกเข้าออกกัน เขาถือว่าทำผลสำเร็จครับผม นี่เฉลยเขาครับ เดี๋ยวรอทีมงานกำลังออกมาครับผม สิแล่นปุ่นได้ยินเสียงรถอยู่ครับพี่น้อง เอ้าผมกับบักเฒ่าก็ จะได้ขอตัวลาพี่ลาน้องเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายอีกคือเก่าแล้วครับผม สวัสดีครับ